สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะที่โกเทนเบิร์กนะคะ เอ่อไอกำลังจะขับรถนะคะ พี่ขุนกำลังจะขับรถกลับบ้าน <laughs> ไอเข้ามาซื้อของอย่างรวดเร็วนะคะ ซื้อ เอ่อ ซื้อครีมทาหน้านะคะ เพราะว่าครีมทาหน้าใกล้จะหมดนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดก็หมดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ต้องเข้ามาซื้อที่โอเลียนส์นะคะ ก็เลยอยากจะให้ดูบรรยากาศในเมืองนิดนึง ตอนนี้มันใกล้จะเที่ยงแล้ว คนก็บางเบานะคะ ได้ได้คุยกับพนักงานขายที่โอเลียนส์นะคะ ที่ห้างโอเลียนส์เขาบอกว่าคนก็บางตา แต่ก็คือแบบ ก็มาเป็นบางช่วงนะ ก็เยอะอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ไอพาดูถนนหนทาง วันนี้เราออกไปจากใจกลางเมืองนะคะ ตรงนี้ฝั่งซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟโกเทนเบิร์กค่ะ ข้างหน้าเป็นโรงพิมพ์นะคะ Göteborgs-Posten ที่เขาพิมพ์หนังสือพิมพ์นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าแดดไม่ค่อยจะเยอะ วันนี้จะเป็นแบบ แดดมาแดดไป <laughs> โอ๊ยโอ๊ยนั่นนะคะ รถแทรมข้างหน้า ก็ตั้งแต่ทำงานที่อีเกียนะคะที่อยู่ใกล้ๆบ้านไหนก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองเนาะอุ้ยดอกไม้อะสวนดอกไม้ตรงโน้นนะพี่ขุน There's a flower garden over there. There's flower garden.
Trädgårdsföreningen.
Trädgårdsföreningen. นี่ก็ปลายเดือนมีนาคมนะคะ ความเขียวก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะคะ จะเกิดเฉพาะดอกไม้เล็กๆนะที่โผล่ขึ้นมาใต้ดิน ส่วนใบไม้เนี่ยยังเพิ่งจะเริ่มผลินะคะ ยังไม่ได้แบบว่าออกมาให้เขียวๆ ให้เห็นกันเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะออกมาเป็นตะปุ่มตะปุ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็รอเดือนเมษาพฤษภานะคะ จะเริ่มเขียวสวยเลยแหละ สนามกีฬานะคะ อึลวี มาทีไรก็จะส่องให้เห็น นั่นนะโอ้พ่อใหญ่นี่ออกตัวแรงมาก ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ มีอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างบนนู่นนะคะ อพาร์ตเมนต์เหล่านั้นนะคะ อยู่บนภูเขานะคะ เป็นภูเขาหิน เมืองโกเทนเบิร์กเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นภูเขานะคะ เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขา อยู่ในที่สูงนะคะ นี่แหละตอนที่ขับรถไปหาเล็กนะ ที่เฮียเดโมระ บ้านเล็กอยู่อีก kommun หนึ่งอยู่ภาค ภาคกลางนะคะ บ้านเล็กอยู่ภาคกลาง ภาคกลางตอนล่าง ถ่าย ถ่ายดูตามแผนที่นะ พอขับ ขับรถไปแถวนั้นจะรู้สึกเลยว่า ความรู้สึกอ่ะ มันจะแตกต่างนะคะ แล้วใครที่ขับรถผ่านมาทางนี้ ความรู้สึกก็จะแตกต่างเช่นกัน เพราะว่ามันเหมือนแบบ อ่า ทัศนียภาพมันแตกต่างกันมากๆอะค่ะ ไปทางฝั่งบ้านเล็กจะแบบโอ้สบายหูสบายตามากนะคะ รู้สึกดี พี่คุณ Hur mår du då?
Bara bra.
Bara bra. Det är ganska varm här.
Mm.
ถึงแม้ว่าแดดจะไม่ค่อยมีแต่ว่าดูตาม ไอ้เทอร์โมมิเตอร์นี่ก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด องศานะคะตอนนี้ ค่อนข้างอุ่นเลยล่ะค่ะ สิบเอ็ด องศานี่แบบโอ้พระเจ้าเลย อุ่นกว่าเมื่อวานอีก เมื่อวานแดดจัดแต่ว่าก็คือเย็นเนาะ ทางฝั่งนู้นนะคะ ขวามือ เป็นสวนสนุกค่ะ ลิสแบรี ได้เห็นแต่รางรถไฟนะคะ ไอไม่ได้มาลิสแบรีนานมากหลายปีแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวเมืองเหมือนกันนะคะ นี่เราก็กำลังออกจากโกเทนเบิร์กแล้วค่ะ กำลังออกจากโกเทนเบิร์ก เราก็จะเข้าไปสู่เขตของเมินดอนนะคะ ซึ่งบ้านไออะอยู่ในเขตเมินดอนนะคะ แต่มันก็คืออยู่ติด อยู่ติดกันเลย อยู่ติดกับโกเทนเบิร์กเลย ความหมายคือเขตการติดต่อ ติดต่อกันแล้วแบบ มันขับรถไปหากันได้ใกล้ๆอะค่ะ ไอถึงบอกว่า เอ่อ ร้านค้าหรือกิจการที่เปิดในเมินดอนน่ะ กิจการเขาจะไม่ค่อยดี เพราะว่าเนื่องจากว่าเมินดอนกับโกเทนเบิร์กอะมันติดกัน คนส่วนมากเขาก็อยากจะเข้ามาในเมืองอะค่ะ อืม เข้ามาในเมืองโกเทนเบิร์กมันใหญ่กว่า ศูนย์การค้าก็ใหญ่กว่า มีครบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ ที่เมินดอนก็ ก็ตอบโจทย์นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าความหลากหลายอะมันอาจจะไม่เท่าในโกเทนเบิร์กอะค่ะ อืม ทางนู้นก็กำลังสร้างตึกสร้างอพาร์ตเมนต์หรือสำนักงานไม่รู้นะคะ สร้างกันอยู่เรื่อยๆค่ะ มาโกเทนเบิร์กทีไรก็จะเห็นการก่อสร้างอยู่ อยู่เสมอนะคะ ไม่หยุดการก่อสร้าง มันเป็นเมืองที่เมืองใหญ่อะเนาะ ทางฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นนู่นนะคะ ทางภูเขาก็จะเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ตามถนนหนทางในเมืองนอกเนี่ยเราจะไม่เห็นเส้น U-Turn นะคะ จะไม่เห็นทางทางที่เป็นทางกลับหรือทาง U-Turn โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ ทางเบี่ยง ใช้ทางเบี่ยงแล้วก็มีสะพานอย่างเงี้ยค่ะ อืม เป็นสะพานสูง จะเป็นทางเบี่ยงทางแยกนะคะ ให้เราไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ไป เอ่อมันมันมันจะมีแบบความ safety มากกว่า ถนนหนทางที่บ้านเรานะคะ ที่บ้านเราเนี่ยจะมีเส้น U-Turn นะคะ เยอะนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย แต่ที่นี่อุบัติเหตุตามท้องถนนเนี่ยคือเราจะเห็นได้น้อยมากๆนะคะ น้อยมากๆ แต่ก็คือก็มีนะคะ แต่ก็คือน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนจะเห็นสะพานที่เขาจะเป็นตัดข้ามนะคะ กรณีคนจะย้อนกลับไปเส้นเดิมเขาก็ต้องไปหาทางกลับที่ตรงสะพานหรือทางเบี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตรงนี้ก็เป็นเขตเมืองดอนแล้วนะคะ แป๊บเดียวเข้าถึงเมืองดอนแล้วค่ะ ชื่อก็แปลกๆหน่อยนึงนะไอแต่ไอก็ออกเสียงเป็นคนไทยอะเนาะ เมืองดอน I say what you say เมืองดอน
Mölndal.
เมืองดอน <laughs> Speak louder please.
Mölndal.
เมืองดอน <laughs> พี่ขุนพูดเมืองดอน
Yes.
แล้วไอไอพูดเมืองดอน คือการ stress เสียงอะค่ะ ลงหนักลงเบาที่คำที่หนึ่งหรือคำหรือพยางค์หนึ่งหรือพยางค์สองเนี่ยจะ ไอจะจะจะไม่ค่อยจะจำว่าเราจะ stress หรือลงน้ำหนักไปที่คำแรกเออพยางค์แรกหรือพยางค์ที่สองหรือพยางค์ที่สามอะไรเงี้ยค่ะไอก็จะพูดไปตาม ตามทำนองของไอนั่นแหละ <laughs> แต่คนฟังเขาเข้าใจก็ก็โอเคแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราก็ออกมานอกเมืองเมืองดอนแล้วค่ะ ตัวเมืองเมืองดอนจะอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นบริษัทผลิตเวชภัณฑ์ยานะคะอัสตราเซเนกาอยู่ทางขวามือทางนู้นนะคะ เป็นบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งของสวีเดนเลยค่ะ เนี่ยค่ะอัสตราเซเนกาอยู่ที่เมืองไทยก็มีนะคะ สาขา เมื่อก่อนนี้อยากจะทำงานที่บริษัทนี้มากเลย เคยสมัครไปเคยแบบได้โทรคุยกันกับฝ่ายบุคคลด้วยค่ะ แต่ไอก็ไม่ได้เข้าไป สัมภาษณ์นะคะ แค่สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ เพราะตอนนั้นไอมาใหม่ๆเนาะภาษาไอก็ไม่ดีค่ะ อังกฤษก็ไม่ดี Swedish ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่เป็นไร ทุกวันนี้ไอทำงานที่อีเกียก็โอเคมีความสุขมากแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
Nionde april.
<laughs> พี่ขุนตะโกนมากำลังจะให้ดูดอกไม้ นี่พวกไอกำลังจะขึ้นไป ที่ทะเลสาบ จะเดินไปเล่นแล้วก็ไปปิกนิกด้วย ผ่านมาเจอดอกไม้นี่พอดีเลย ให้พี่น้องดู นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะใต้ต้นไม้ นู่นเลยค่ะ ไอไม่อยากเดินย่ำเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเหยียบเขาเนาะ ไปค่ะพี่ขุน เดินต่อค่ะ พี่ขุนไม่ใส่แว่น
Hello.
เฮ้ย เดินเดิน เพื่อนๆเห็นทุ่งหญ้าตรงนี้เนาะ ปีที่แล้วไอ้ก็มาถ่ายคลิปให้ดู เวลาที่ดอกฟันสิงโตมัน มันเกิดอะมันจะเต็มทุ่งหญ้านี้เลย เต็มไปหมดนะคะ ก็หวังว่าเดือนหน้านะ เดือนหน้าจะได้เห็นนะคะ แต่ไอรู้ล่ะเดือนพฤษภาเนี่ยเยอะแน่ๆ แต่เดือนเมษาเนี่ย คงจะกำลังแบบเริ่มเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ตอนนี้คืออากาศมันยัง มันยังหนาวเย็นมาก คือ อุณหภูมิมันยังไม่ได้อะค่ะ วันนี้ก็ถึงจะสิบองศาสิบเอ็ดองศาแต่ก็คือแบบเย็นเนาะ ลมพัดแบบเนี่ยน้ำมูกไอก็ไหลละ ลมพัดมานู่นพี่ขุนไปถึงจุด จุดนัดพบละ เพื่อนดีจังเลย มีคนเขามาปิกนิกแล้วเขาก่อไฟไว้ เราก็เลยได้รับความอบอุ่นนะคะ คือวันนี้เราโชคไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือลมมันแรง ดูคลื่น
Det var varmt och skönt här.
พี่ขุนบอกว่าอุ่นแล้วเราสบาย ก็ใช่สิเขาก่อไฟไว้ เนี่ยค่ะคลื่น โอ้ยทางโน้นมีเด็กๆวิ่งเล่นด้วย ทางโน้นเข้ามากันเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มครอบครัวเนาะทางโน้น ทางโน้นทางโน้นทางโน้นแอบส่องเขาแอบส่องเขานู่นนะคะ แอบส่อง ทุกๆคนและในที่สุดเราก็ต้องกลับมานั่งกินที่บ้าน เพราะว่าลมมันเย็นมาก
อร่อย
พี่ขุนกินขนมไอแล้ว
Mm. Mycket god. Mycket god. Banankaka, va?
Could you please speak English?
Banana cake. Not too sweet, that's very good. Yeah.
Yeah, it's supposed to use two deciliter sugar,
Mm-hmm.
but I use maybe one and a half.
Yeah.
How many points shall I get today?
Ten.
Really, darling?
Yeah.
Thank you so much.
Of course.
Oh my god. He's very kind. Kind, kind, kind person that give me ten points. ทุกคน พี่ขุนห่อขนมใส่ถุงอย่างดี กะจะพาเมียไปปิกนิก ริมทะเลสาบในที่สุดก็ได้กลับมานั่งที่บ้าน คือหนาวมากแบบลมพัดแรงจนแบบไออะปวดตรงเนี้ยค่ะ ตรงขากรรไกร ปวดเนี่ย ตอนนี้ยังไม่หายเลย นะ อืม ค้างไว้หนึ่งคืนยิ่งอร่อย
Det var det. Tack.
ชากาแฟ De har systerแล้วเนี่ย efter det. Vad vill du äta ikväll?
Um,
Vi har ingen gammal, gammal, gammal mat nu.
ska vi laga något med köttfärsen?
Du sa du ska laga.
Mm.
Vad är det?
Eh, som jag brukar.
Vad är det?
Ja, lök, krossade tomater,
Wow.
kryddor och bönor kanske.
นึกว่าจะทำ นึกว่าจะทำลาบให้ไอกินบอกว่าจะทำ อ่า พาสต้าซอส <laughs> ไอไม่อยากทำกับข้าวตอนเย็นเนี้ย เนี่ยพอเรากลับมาแดดออก Titta soligt nu
Underbart.
อ๋อ vi kom tillbaka så börjar soligt.
Mm.
ตอนพวกไอเดินลงไปที่ทะเลสาบอ่ะ คือแดดแดดมันแบบมันหายไปเลยอ่ะ แล้วลมแรงมาก Jag ska spara. Jag vill inte äta ut.
Mm. Nej, okej.
ไอจะเก็บไว้กินตอนเย็น ไอไม่อยากกินหมด อิ่ม มัดไว้อย่างนี้ มัดไว้เหมือนสมัยคุณตา โอ้โหเสียงสด
Jag fick hälla i vatten, det var för mycket ingefära.
พี่ขุนดื่มชาขิงนะคะ แบบคือเอาผงขิงอะลงไปต้ม เรามีเอ่อขิงที่เป็นขิงแบบผงๆนะคะ เป็นเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศอินเดีย ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆสั้นๆอีกแล้ว ไม่มีอะไรมากค่ะ อยู่กันสองตายายก็อย่างเงี้ยแหละ ก็แก๊กก็แก๊ก